ห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่ามองสองมือจิตอาสา เฮ้ สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้จะมานำเสนอ โครงงานคุณธรรม เรื่องห้องเรียนสะอาด บรรยากาศน่ามอง สองมือจิตอาสา เฮ้
ที่อยากแก้ไขและพัฒนาครับ ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ไม่สะอาด มีเศษกระดาษตามใต้โต๊ะ โต๊ะและเก้าอี้จัดไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย นักเรียนมีพฤติกรรมขาดความรับผิดชอบในการดูแลรักษาความสะอาด ทำให้ห้องเรียนไม่สะอาดและไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ที่มาและความสำคัญครับ โครงงานห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่ามองสองมือจิตอาสา ต้องการปลูกฝังให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา เห็นคุณค่าของทรัพย์สินส่วนรวม นอกจากนี้ยังสร้างความภาคภูมิใจในการพัฒนาห้องเรียนมากยิ่งขึ้นครับ
จุดประสงค์ของโครงงาน 1 เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และ ความเข้าใจในความรับผิดชอบ และ การมีจิตอาสา 2 เพื่อให้นักเรียนช่วยกันรักษาความสะอาดของห้องเรียน 3 เพื่อปลูกฝังให้นักเรียน มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา
หลักธรรมที่นำมาใช้คืออิทธิบาทสี่ 1. ฉันทะ รู้สึกชอบและมีความสุขในการทำความสะอาดห้องเรียน 2. วิริยะ ขยันหมั่นเพียรในการทำความสะอาด 3. จิตตะ ตั้งใจทำความสะอาดอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาห้องเรียน 4. วิมังสา คิดถึงผลดีที่เกิดจากการทำความสะอาดคือ ห้องเรียนสะอาดสบายตาสบายใจเพื่อนร่วมชั้นมีความสุขค่ะ
การบูรณาการกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 1. ความพอประมาณ เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ในห้องเรียนอย่างประหยัด 2. ความมีเหตุผล รู้จักการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ในห้องเรียนอย่างมีประโยชน์ 3. ภูมิคุ้มกันที่ดี ทำให้ห้องเรียนสะอาดเรียบร้อยค่ะ เงื่อนไข 1 เงื่อนไขความรู้ รู้ถึงการปลูกจิตสำนึกมีความสามัคคีและความรับผิดชอบ 2. เงื่อนไขคุณธรรม มีจิตอาสา และทำความดีต่อผู้อื่นค่ะ สวัสดีค่ะ วัน
นี้พวกเราจะพาไปดูการทำโครงงานคุณธรรม เรื่องห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่ามองสองมือจิตอาสา ไปดูกลุ่มแรกกันเลยค่ะ กลุ่มนี้ทำอะไรคะ จัดบอร์ดความรู้และผลงานนักเรียนค่ะ ไปดูกลุ่มที่สองกันเลยค่ะ กลุ่มนี้ทำอะไร
ลบกระดานค่ะ
ไปดูกลุ่มที่สามกันเลยค่ะ กลุ่มนี้กำลังทำอะไรคะ ไปดูกลุ่มที่สี่กันเลยค่ะ กลุ่มนี้กำลังทำอะไรคะ
กวาดพื้นครับ
ไปดูกลุ่มถัดไปกันเลยค่ะ กลุ่มนี้กำลังทำอะไรคะ
ติดหน้าต่างครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคน มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม มีจิตอาสา ช่วยกันรักษาความสะอาดในห้องเรียน ให้มี ความสะอาดเรียบร้อย คิดเป็น 100%ครับ
พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ขอจบการนำเสนอ โครงงานคุณธรรม เรื่อง ห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่ามอง สองมือจิตอาสา เฮ้